หลังจากที่พายุวิภา อาพัดผ่านไปเกษตรกรส่วนมากก็จะรีบเข้าสวนเข้ามาทำอะไร นอกจากจะเข้ามาสำรวจตรวจสอบ ตรวจดูว่า ต้นไม้ของเราเสียหายจากการที่พายุลมแรงน้ำท่วมต้นไม้หักไม้โค่นหรือเปล่าอย่างนี้แล้วนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะมาดูก็คือบริเวณพื้นนั้น หญ้าขึ้นสูงนะครับมีใบบอนเกิดขึ้นเยอะสิ่งที่ตามมาก็คือ แสงส่องไม่ถึงพื้น ลมพัดไม่สะดวกนะครับมันก็จะเกิดการคายน้ำไม่ดีพอเกิดการคายน้ำไม่ดีหรือความชื้นสูงสิ่งที่ตามมาก็คือโรคใบติดโรคใบติดนี้มันไม่ทำให้ ต้นหรือกิ่งถึงกระตายแต่สิ่งที่เสียหายก็คือ ใบ จำนวนใบที่เป็นโรงอาหารจำนวนใบที่เป็นโรงอาหารสำหรับผลิตอาหารนั้นมันลดลงไป และอาจจะเพิ่มมากขึ้นก็ได้ถ้าหากว่าเราไม่รีบแก้ไขนั่นก็คือเชื้อราเหล่านี้มันสืบพันธุ์โดยการใช้สปอร์มันก็จะปลิวไปตามลมมันก็จะพัดพาไปสู่กิ่งอื่นทำให้ใบของกิ่งอื่นนั้นเกิดอาการแห้งดังลักษณะอย่างนี้และเวลาที่มัน ร่วงนะครับเวลาที่ใบเหล่านี้ร่วงถึงพื้นใบเหล่านี้ก็ยังเป็นสาเหตุที่จะเกิดในปีต่อไปครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราพบว่าพายุเข้าหรือฝนตกหนักติดต่อกัน สิ่งที่ตามมาก็คือ หญ้าก็จะขึ้นสูงเมื่อพายุผ่านไปฝนผ่านไปสิ่งที่เราจะต้องรีบทำก็คือรีบกำจัดหญ้าบริเวณโคนต้น หลังจากที่ฝนผ่านไปแล้วก็คือแสงแดด แสงแดดเป็นสิ่งที่จำเป็นก็จะช่วยให้ใบของพืช ไม่ว่าทางทิศใดก็ตามได้รับแสงอย่างทั่วถึงใบก็มีการคายน้ำระเหยน้ำออกไปให้มากที่สุด ในบริเวณด้านล่างบริเวณที่พื้นก็เช่นเดียวกันนะครับ ใต้ต้นที่มีหญ้าปกคลุมหนาแน่นเหล่านี้มันก็จะมีความชื้นสูงเนื่องจากว่าแสงส่องไม่ถึงและก็การระเหยของน้ำไปได้น้อยเป็นไปได้น้อยก็จึงทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดโรค นะครับนี้เมื่อเรารู้สาเหตุแล้ว เราก็จะต้องรีบกำจัดหญ้าบริเวณโคนต้นบริเวณใต้ทรงพุ่มเหล่านี้ห่างออกไปสัก สองถึงสาม เมตร เพื่อที่จะให้กระแสลมพัดผ่านให้แสงแดดส่องถึง แสงแดดที่ส่องลงไปนี้ก็จะทำให้น้ำเกิดการระเหยเมื่อระเหยเรียบร้อยแล้วลมก็เป็นตัวช่วย พัดพากระแสน้ำและไอน้ำที่มันลอยขึ้นมานี้ออกไปก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นปลอดโรคนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าหลังจากที่ฝนตกแล้วทำไมเราจะต้องรีบเข้าสวนนะครับมาดูอะไรมาทำอะไรนั่นก็คือมากำจัดหญ้านั่นเองนะครับหญ้าที่กำจัดเหล่านี้ก็ไม่ต้องทิ้งไปตรงไหน นะครับเราก็เก็บก็เราก็ไม่ต้องเก็บต้องกวาดอะไรนะครับกองไว้กับพื้นเหล่านี้สักระยะหนึ่งมันก็จะผุพังไปตามกาลเวลาก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีคุณค่าทางอาหารสำหรับต้นพืชของเราต่อไป